โอ๊ย
เอาไปสิ ไอ้ฝรั่งขี้นกจะได้มีเงินกินข้าว ฮ่าฮ่าฮ่าตัวตลก
ใครเป็นตัวตลก
ก็แกไง แม่บอกว่าแกเป็นตัวประหลาด เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ <laughs> หัวเราะสิ ฮ่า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  โอ้ย
นี่แน่ นี่แน่ เกเรกันแต่เด็กเลยนะพวกเองอะ ไปเลยนะอย่ามายุ่งกับหลานฉัน
คนแก่รังแกเด็กคอยดูนะจะฟ้องแม่
เออไปฟ้องเลย
ไปกันเถอะตะวัน
อย่าไปฟังเขาเลยลูก ฟินิชก็คือฟินิช เป็นหลานที่น่ารักของตากับแม่นะ
แต่ทำไมไม่มีใครเล่นกับฟินิกซ์เลยอะ
ไม่เป็นไรลูกเด็กเกเรอย่าไปคบเลย ปะช่วยตาทำงานดีกว่านะ
ไม่ฟินิกซ์อายคนอื่น
ไม่ทำแล้วเราจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อข้าวกินล่ะลูก
ตาทำเองสิเห็นเพื่อนคนอื่นไม่เห็นต้องทำเลย
งั้นวันนี้ฟินิชทำเป็นวันสุดท้าย เดี๋ยววันอื่นตาทำเองนะ ปะ ฟินิชเอาน้ำให้ตาหน่อยสิ
ตากลับบ้านยังร้อน
อยากกลับ ไวก็มาช่วยตาเร็วๆสิ
ไม่ แม่
ไปไหนกันมาเนี่ยฮะสองตาหลาน
พาหลานไปเก็บขวดขาย แล้วก็แวะไปขุดร่องน้ำที่นามาลูก
โอ้โห ลูกชายแม่นี่เก่งที่สุดเลยแบบเนี้ยต้องมีรางวัลละ ทาดา
เย้
เป็นยังไงบ้างล่ะ สบายดีไหม เจ้านายเขาให้หยุดเหรอ ถึงกลับมาได้อะ
จ้ะพ่อคิดถึงพ่อแล้วก็คิดถึงลูกนั่นแหละก็เลยทำงานไม่หยุดเลย3 เดือน กะว่าจะเอาวันหยุด มาใช้ตอนกลับบ้านจะได้อยู่นานๆหน่อย แล้วเป็นไงจ๊ะ หลานดื้อไหม
ก็พอตัวละ แต่พูดกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง <laughs>
ไหน ไออีหน้าไหนมันมารังแกลูกกูวะ อ้าวอีเอ ไม่เจอกันนานเลยนะมึง ไง ขายตัวไม่รุ่งหรือว่าท้องกลับมาอีกคนนึงล่ะถึงได้สมสารกลับมาอยู่บ้านอะ
มึงนี่ยังปากดีเหมือนเดิมนะอีนิ่ม
แม่
อีเอ มึงมาแกล้งลูกกูทำไมวะ
แล้วที่มึงล่ะ พ่อ พาหลานขึ้นบ้านไปก่อน
มิลิน ตะวัน กลับบ้านไปรอแม่ลูก
ตะวันกลับบ้านเดี๋ยวให้แม่เราจัดการ
อีเอ๊ะมึงมา
มึงมานี่เลย
มึงมาเอาอีเอ๊ะปล่อยกู
มึงมานี่เลย หลังแกลูกกูใช่ไหม
อีเอ๊ะ มึงกล้านะใช่ไหมอีเอ๊ะมึงมานี่
มึงจบไหม
ก็จบดิวะ มึงดูสภาพกูด้วย
เออ จบมึงก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูอีก แล้วมึงจำไว้ด้วยนะ ว่ากูทำงานนวดแผนไทย ไม่ได้ขายตัวเหมือนที่มึงเอาไปพูดอะฮะ แล้วถึงกูจะท้องไม่มีพ่อ กูก็เลี้ยงลูกกูได้กูใช้ชีวิตกูมีความสุข ไม่เหมือนมึง มีผัวขี้เหล้าขี้ยา แล้วยังต้องทำงานเลี้ยงมันอีก
อีเอ
ทำไม หรือมึงจะเถียง
เปล่าอ่ะ แต่ว่ามึงอยู่กรุงเทพมึงรู้เรื่องกูได้ไง
ก็ทีมึงเนี่ย ยังเอาเรื่องคนอื่นเขาไปพูดเลย แล้วมึงคิดว่าคนอื่นอ่ะ เขาจะไม่พูดเรื่องมึงบ้างเหรอ
เออว่ะ ต้องเป็นอีซินกับเจยีแน่เลยว่ะ
มึงจำเอาไว้เถอะนะ ทำอะไรอ่ะ ก็ได้แบบนั้นกลับคืน
อีเอ กูขอโทษมึงด้วยนะเว้ย จากนี้ไปอ่ะ กูจะไม่เอามึงไปพูดเสียหายอีก และต่อจากเนี้ย กูจะช่วยดูแลลูกมึง ตอนที่มึงไปทำงานอีกด้วย โอเคไหม
มึงหนักเหมือนกันนะมึงเนี่ย
เราขอโทษนะฟีนิกซ์
ไม่เป็นไร
มาเล่นกันเถอะ <laughs> งั้นฉันเป็นแม่ไก่นะ
โอเค